อันนี้ก็เมืองซานซัดนะจ๊ะเนาะเมืองทำมันช็อกโกแลตเนาะค่ะเนาะศูนย์กลางว่างั้นเถอะ แล้วก็ เนี่ยค่ะนี่สิล่องเรือพี่นาดีผ่าน ที่ว่าบ้านที่เป็นเอกลักษณ์ของหมู่บ้านพันสมัยนั้นเนาะค่ะเนาะเพิ่นก็ดำรงไว้ tourist สิมาลงหลายค่ะจุดนี้เพราะเพิ่นมาเบิ่ง เอ้ยสิล่องผ่านนะจ๊ะเด้อ ก็ยังอีกไกลเด้อค่ะ แล้วก็ molen molen นี่ก็คือ windmolen ก็คืออัน กังหันลมเนาะค่ะเนาะกังหันลมแบบสมัยเก่า เพิ่นก็ใช้ปั้นนั้นพวกอัน แป้งเนาะค่ะเนาะพวกคลานพวกข้าว ว่างั้นเถอะ บดให้มันเป็นนั้น ละเอียดสมัยนั้น เพราะว่าวิอันลมมันซ่อยบดได้ว่างั้นเถอะ แต่สมัยนี้ก็บางอันมันก็ปิดไปค่ายเป็น museum ไปหมดแล้วค่ะ Windmolen หรือว่ากังหันลมก็เป็นสมัยใหม่เนาะค่ะเนาะเดี๋ยวนี้เนาะ ผู้อยากเบิ่งอันเก่าก็มาเบิ่งย้อนยุคเอาว่างั้นเถอะ อันนี้แหละค่ะเมืองซานซัดที่ว่าเพิ่นอัน ทัวร์มาลงเยอะๆเนาะค่ะเนาะถ้าเวลาอัน ช่วงหน้าร้อนนี่ก็คนเยอะหลายเด้อค่ะ